ถามว่า อ่านอัลกุรอานเสร็จแล้ว จูบได้ไหม เพราะได้ยินเขาว่าไม่ได้เป็นบิดอะฮฺ พี่น้องครับพี่น้องฟังให้ดีคำถามนะครับ เขาถามว่าเราอ่านอัลกุรอานอ่านพอเสร็จ ไม่ว่าจะเสร็จสักเล่มหรือสักอายะหรือสองอายะหน้าสองหน้าสุเราะห์สองสุเราะห์ก็แล้วแต่บางคนอ่านมากบางคนอ่านน้อย บางคนอ่านทั้งคืนบางคนอ่าน10 นาที แต่ที่ถามเนี่ยที่เขาถามอ่านเสร็จ จูบอัลกุรอาน สมมติว่าเล่มสมมติว่านี่เป็นเล่มกุรอานจูบปุ๊บ เขาถามว่าได้หรือไม่ ได้ยินเขาว่าไม่ได้เป็นบิดอะฮ์ พี่น้องครับ วิชาการต้องเป็นวิชาการ ต้องเรียนรู้ให้รอบก่อนที่จะฟัตวา ผมเข้าใจสิ่งที่คนว่าเป็นบิดอะฮ์นบีไม่เคยทำเงี้ยอยู่แล้ว ทำไมล่ะเพราะสมัยนบีกีตับอัลกุรอานไม่มีเป็นเล่มครับนบีจะเอาอะไรมาจูบล่ะ <laughs> อัลกุรอานเป็นเล่มเพิ่งมีในยุคไซยิดนาอุสมานบินอัฟฟาน สมัยอบูบักรยังไม่มีเป็นเล่ม สมัยไซยิดนาอุมัรยังไม่มีเป็นเล่ม มีสมัยไซยิดนาอุสมาน การมองการไกลของไซยิดนาอุสมานสาเหตุนักรบในยุคสมัยไซยิดนาอุสมานนักรบอิสลาม ออกไปรบแต่ละทีบรรดาฮาฟิซเหล่านั้น เสียชีวิตหลายสิบคนแต่ละครั้ง เลยการมองการไกลของไซยิดนาอุสมานบินอัฟฟานว่าถ้าขืนปล่อยอย่างนี้ อุมมะนบียุคอาคิรซามานอาจจะได้รับอัลกุรอานไม่ครบ หรือไม่ได้เลยเพราะคนที่จำอัลกุรอานทยอยตายหมด นั่นแหละแกก็เลยทำขึ้นมาเป็นเล่ม และก็แจกจ่ายก็ตั้งแต่นั้นลงมาจนมาถึงยุคพวกเรา เลยพี่น้องไปดูได้กีตาบอัลกุรอาน เล่มไหนก็ตามจะเขียนเลยว่ารอกอมอุสมาเนีย อะไรคือรอกอมอุสมาเนีย ร่องรอยการเขียนการเรียบเรียงแต่ละสุเราะห์ไหนมาก่อนสุเราะห์ไหนมาหลัง เหมือนกันหมด สุเราะห์แรกฟาติฮะห์สุเราะห์ที่สองบากอเราะห์ ไม่ใช่เฉพาะอัลกุรอานในประเทศไทย อัลกุรอานในสหรัฐสุเราะห์แรกก็ฟาติฮะห์นั่นแหละสุเราะห์ที่สองก็บากอเราะห์นั่นแหละ เช่นเดียวกันคัมภีร์อัลกุรอานในประเทศโมร็อกโก สุเราะห์แรกก็ฟาติฮะห์นั่นแหละสุเราะห์ที่สองก็บะเกาะเราะห์นั่นแหละ ไม่ว่าอัลกุรอานเล่มนั้นจะอยู่ประเทศจีนก็ตามสุเราะห์แรกก็บะเกาะเราะห์นั่นแหละสุเราะห์ที่สองก็ สุเราะห์แรกก็ฟาติฮะห์นั่นแหละสุเราะห์ที่สองบะเกาะเราะห์นั่นแหละ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดมีหลายรอกอมสมมุตินะมีทั้งของอุสมานมีทั้งของบิลาลมีทั้งของอบูฮุไรเราะห์ ไม่แน่อาจจะไม่เหมือนนะอบูฮุไรเราะห์อาจจะนับฟาติฮะห์สุเราะห์แรกสุเราะห์ที่สองอาจจะเป็นกุลฟาลักก็ได้ ก็จะไม่รู้ล่ะ เพราะนบีไม่ใช่คนบอกนี่สุเราะห์นี้สุเราะห์แรกสุเราะห์นี้สุเราะห์ที่สองสุเราะห์นี้สุเราะห์ที่สามนบีไม่ได้บอก แค่การเรียบเรียงของซะลีนาอุสมานความสมเหตุสมผลความเหมาะสมตอนนั้นเอง จากสาเหตุนั้นแหละ เลยนบีไม่ได้มีการกระทำอัลกุรอานเสร็จแล้วก็จูบปุ๊บไม่มี แต่ถามว่านบีเคยกล่าวไหมในการห้ามใครอ่านกุรอาน อัลกุรอานเสร็จแล้วก็ไปจูบไม่ได้ฮารามบิดอะห์นบีเคยกล่าวไหม ไม่เคย แต่อุลามะอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ต่างฟัตวาสุนัตจูบอัลกุรอานหลังจากที่อ่านแล้ว ถามว่าทำไมถึงอุลามะเขาฟัตวาสุนัตจูบ เขากิยาสมาจากฮะญารุลอัสวัด รู้จักฮะญารุลอัสวัดใช่ไหมครับฮะญารุลอัสวัดก็คือหินดำที่อยู่มุมของกะบะฮ์ เวลาคนไปตอวาฟสุนัตจูบฮะญารุลอัสวัด เมื่อฮะญารุลอัสวัดสุนัตจูบทำไมอัลกุรอานจะไม่สุนัต หรือว่าฮะญารุลอัสวัดมีเกียรติกว่าอัลกุรอานอย่างนั้น ปัญญาพี่น้องมีปัญญาเนี่ยกินข้าวไม่ใช่กินหญ้าคิดซะมั่งเลย อัลกุรอานเป็นคัมภีร์ระดับโลกคัมภีร์ของอัลลอฮ์ เป็นบรรทัดฐานการดำเนินชีวิต มีความปลอดภัยสำหรับคนดำเนินชีวิตตามอัลกุรอานทางโลกนี้และก็โลกหน้า ย่อมมีเกียรติมากกว่าฮะญารุลอัสวัด เมื่อมีเกียรติกว่าขนาดฮะญารุลอัสวัด ยังสุนัตให้จูบทำไมอัลกุรอานจะจูบไม่ได้ เลยพี่น้องอย่าไปฟังเขาจะพูดบิดอะห์ให้เขาพูดไป ไม่แปลกเรื่องบิดอะห์เขาแจกมาเยอะๆบิดอะห์ แต่สายของเรา ไม่มีความผิดในการจูบอัลกุรอานมีนำซับได้สุนัตอีกต่างหาก พี่น้องครับ อย่าว่าแต่อัลกุรอานเลยสุนัตจูบแม้กระทั่งมือคนอาเลมมือคนซอเลห์ยังสุนัตจูบเลยอะไรล่ะ จากปกติจับมือ คนอาเลมคนซอเลห์ก็ได้สุนัตแล้วนะถ้าจูบอีกได้สุนัตอีก นะ คนที่เป็นลูกจับมือสลามกับบิดามารดาสุนัตจูบมือนะเห็นไหม เดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยไม่นบีไม่เคยจูบมือมะปะแกที่เอาเลยหลานนบีจะจูบมือปะแกได้ยังไงเพราะปะแกเสียชีวิตอยู่ในครรภ์มารดา <laughs> อัลลอฮุอักบัร พี่น้องต้องจะฟัตวาอะไรต้องดูให้รอบด้านเรียนให้รอบ อย่าปิดตาข้างหนึ่งปิดหูข้างหนึ่ง เห็นแต่ด้านเดียวไม่ได้ คนที่เป็นลูก จับมือบิดามารดานั้นสุนัตและjabat tangan จูบสุนัตอีกทีหนึ่ง ลูกศิษย์กับครูลูกศิษย์จับมือโต๊ะครูก็สุนัตจูบมือก็สุนัตครับ คนอาวามเจอคนอาเลมก็สุนัตจับมือจูบมือคนอาเลมก็สุนัตอีก เห็นไหมครับ นี่อะไรจะแจกบิดอะห์อย่างเดียว อัลลอฮุอักบัร ยาซิดบินอัสวัด หะดีษซอฮีฮ์ริวายะห์มุสลิม ยาซิดเล่าให้ฟัง ยาซิดบินอัสวัดนะ อัลอัสวัดกล่าวอย่างนี้ صلينا الصبح مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم ثار الناس يأخذون بيده يمسحون بها وجوههم فأخذت بيده فمسحت بها وجهي فأردت أبرد من الثلج وأطيب ريحا من المسك. ถ้าพี่น้องเรียนหะดีษจริงพี่น้องต้องเคยเจอ เว้นแต่เที่ยวบ้าน้ำลายว่าเรียนแต่ไม่ได้เรียน ซึ่งยาซิดอัลอัสวัดเนี่ยรายงานว่าศอลไลนะซุบฮะเรานี่ละหมาดซุบฮ์มาอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อละหมาดซุบฮ์เสร็จซุมมาซารอนนัสมนุษย์ก็เสร็จสับจากละหมาดแล้วก็ต่างแยกย้ายจะกลับบ้าน ยะคูซูนะบิยาดิฮิ คนที่เป็นมะมุมของนบีในวันนั้นที่ไปละหมาดในคืนนั้นเนี่ย ต่างก็ไปจับมือนบี จับเสร็จก็ลูบหน้าตัวเองจับเสร็จก็ลูบหน้าตัวเอง ฉันก็ดู จนกระทั่งคนอื่นจับเสร็จหมด เหลือผมเป็นคนสุดท้ายอัสวัดว่า ผมก็เลยเดินเข้าไปหานบี ฟาวาทีนี้ฟาอาคอยตุบียดีฉันก็ไปจับมือสลามนบีด้วย เมื่อฉันจับมือสลามนบีฟามาซะตูบิฮาวะดี ฉันจับมือนบีลูบหน้าฉันเลย นั่นอัสวัดได้ไง คนอื่นจับมือนบีเสร็จเอามือตัวเองลูบหน้าตัวเอง คนอื่นทำแบบนั้นไปหมดแล้วแกคนสุดท้ายเดินไปหานบีจับมือสลามพอจับมือนบีเสร็จเอามือนบีนั่นลูบปรุบหน้าตัวเอง เมื่อแกทำแบบนั้น ฟาวาจัตุฮะ ฉันได้ความรู้สึกถึงมือนบีว่า อับรดามินัซัลจีมีความเย็นเยือกยิ่งกว่าหิมะ มือนบีเราเย็นเฉียบเย็นยิ่งกว่าหิมะซะอีก วะอัตยาบารีฮัมมินัลมิสกิ และฉันรู้สึกอีกว่ามือนบีนี้หอมยิ่งกว่าน้ำหอมกัสโตรีซะอีก นี่แหละครับที่มาของว่าคนอาวามเจอคนอาเลมนอกจากสุนัตจะจับมืออาเลมตรงนี้หมายถึงอุลามะอุลลอฮ์นะไม่ใช่อุลามะอุดุนยานะ ผูกสระบานยางรถใหญ่โต๊ะยาวแต่หาตังอย่างเดียวความรู้ไม่ได้ให้ชาวบ้านนะ ไอ้นั่นอุลามะอุดุนยาจับมือยิ่งสวยนะ นี่พูดถึงอุลามะอุลลอฮ์อุลามะที่รักษาฮุกกมของอัลลอฮ์ให้คงอยู่แบบเดิม คนอาวามเจอสุนัขจับสุนัขจูบด้วย นั่นแหละที่นบีว่ามันโซฟะฮะอาลิมันกาโซฟะฮะนี ผู้ใดก็ตามจับมือกับคนอาเลมที่รักษาศาสนาเหมือนฉันวางไว้เนี่ย กาโซฟะฮะนีเหมือนเขาจับมือฉันนะ เห็นไหมครับ แต่นี่มา พอคนรู้ศาสนารักษาศาสนาแต่จน อย่าว่าแต่จะจับมือเล่ยังไม่อยากเล่ นี่คือความเป็นจริงนะครับ พอมาขี่รถเบนซ์คนต้อนรับแน่นหนาตามที่อยากให้สั้นๆอ๋อชิงกันจะจับมือ ถ่ายรูปด้วยแล้วเซลฟี่ด้วยแล้ว ท่านถ่ายรูปหน่อยท่าน ชาติน่าเอ็นดู อัลลอฮุอักบัร เนี่ยสังคมปัจจุบันเป็นอย่างนี้ เลยไม่แปลกที่อัลลอฮ์ลงบาลอแล้วบาลออีกเราคนหาเรื่อง ที่นบีวางไว้เราไม่เดิน เราเดินตามนักสู้ของเราที่เราต้องการ เราแลเราสังเกตสถาบันการศึกษามีกี่สิบกี่ร้อยกี่พันสถาบัน ทุกสถาบันรู้หมดอัวลุดดีนมะริฟะตุลลอฮ์ แต่ถามว่านักอุโซลในแต่ละสถาบันมีบ้างไหมล่ะ แทบจะหาไม่เจอ เห็นไหม รู้ไหมรู้แต่เวลาปฏิบัติตามใจกูเท่านั้นไม่ได้ตามใจศาสนา ถ้าคุณรักศาสนาจริงคุณรักอากีดะห์จริงสถาบันของคุณต้องมีนักอุซูลคนหนึ่งอย่างน้อยนะ ไม่ใช่ทั้งสถาบันเที่ยวเอ็นไปเอ็นมามาอาจารย์คนนึงว่าอยู่บนฟ้าเอ็นไปอัลลอฮ์อยู่บนฟ้ามาอาจารย์อีกคนว่าอัลลอฮ์อยู่บนอารัชเอ็นไปอัลลอฮ์อยู่บนอารัช มาอาจารย์อีกคนอยู่สูงสูงกว่าเอ็นไปสูงสูงสูง จบเหตุ สถาบันแบบนั้นคุณจะถูกสอบสวนในวันอาคิเราะห์คุณจะถูกเผาก่อนเพื่อนเลย ทำไมล่ะ คุณข้ามช็อตคุณไม่ให้ความสำคัญกับวิชาที่สำคัญที่สุดในศาสนา ทั้งที่คุณรู้นี่อัวลุดินมาอิฟะตุลลอฮ์ เห็นไหมครับแล้วบาลอจะไม่ลงได้ไง นี่คือความสำคัญนะครับแต่เราทำเป็นไม่สำคัญ อันไหนที่ไม่ค่อยสำคัญโอ้ทำให้ความสำคัญนักนะ นี่มันแปลก เราเรียนตะซาวุฟมาวิชาตะซาวุฟบอกให้ขจัดสิ่งไม่ดีในหัวใจตะกับบรริยะสมะฮะซัดอุจุบ ให้มันไม่มีเสียให้หัวใจสะอาดแววบริสุทธิ์ผ่องแผ้วสะอาดผ่องแผ้ว นี่พูดถึงในแง่คนในตะซาวุฟนะ ยังไม่นับคนฟุกฮะ แต่เรียนเข้าไปแล้วไง แต่หัวใจเต็มด้วยความอิจฉาอยู่ตรงนั้น เต็มด้วยความอุยุบอยู่ตรงนั้นแต่ที่เราเห็นสะอาดสะอาดอะไรล่ะสระบานสะอาดเสื้อผ้าเราสะอาดแต่ใจสกปรก เห็นไหมล่ะ และอย่างนี้บาลออัลลอฮ์จะไม่ลง ตะซาวุฟสมัยแต่ก่อน ดูเสื้อผ้าข้างนอกนี่ธรรมดา ไม่ใช่แหวอะไร แต่หัวใจของเขายอมจำนนทั้งกายใจ สะอาดบริสุทธิ์จริงๆ เลยถ้าท่านต้องการศาสนาที่เป็นจริง ท่านต้องเดินตามที่นบีบอก อุลามะได้เขียนตำรับตำราไว้ วิชาไหนก่อน วิชาไหนหลัง แต่นี่มา เอาแต่ชอบ เอาแล้วแต่กู แล้วแต่ความรู้สึก อยู่ได้ตามความรู้สึก มันไม่ใช่ ทีนี้เลยนำพาแต่ละมัสยิด มัสยิดว่างจำนวนมากมาย ไม่มีคนสอนอุซูล เหมือนจะทุกมัสยิดไม่มีสอนอุซูล ทั้งที่รู้ทั้งรู้วิชาอุซูลสำคัญ ไม่สอนกัน แล้วอย่างนี้เราจะปกป้องศาสนา ปกป้องอะกีดะห์อะห์ลุสซุนนะห์ได้ เราจะปกป้องศาสนาต้องปกป้องด้วยวิชาการ ไม่ใช่ปกป้องด้วยงุบงิบซุบซิบหาพรรคหาพวก มันไม่ใช่ ปกป้องด้วยวิชาการ เมื่อชาวบ้านชัดเจนด้านอะกีดะห์ ลัทธิพิเรนทร์อะกีดะห์ปลอม มันแทรกเข้ามาไม่ได้หรอกครับ เพราะชาวบ้านเข้าใจ แต่นี้เราไม่เคยให้ความเข้าใจกับชาวบ้านเรื่องอะกีดะห์ ไม่รู้เราไปให้อะไรกับชาวบ้าน เลยทำให้ชาวบ้านเขว ไม่รู้จะยึดยังไง เห็นไหมครับ แล้วจะไปโทษใคร ก็ต้องโทษเราที่เป็นผู้นำ แต่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับที่สำคัญจริง คำถามข้อต่อไป เมื่อกี้ตอบชัดเจนเลยนะ อ่านอัลกุรอานเสร็จแล้วนะ จูบได้นะ สุนัตด้วย แต่ไม่ได้หมายความว่าผมไม่จูบแล้วบาป มันไม่ใช่นะ ไม่จูบก็ไม่ได้บุญ ส่วนคนที่ว่าเป็นบิดอะห์จูบไม่ได้ฮาราม ไม่ให้เขาว่าไป เพราะคนแบบนั้น อ่านอัลกุรอานของเขามันไม่ได้ผล ละหมาดของเขาก็ไม่เซาะ ถามว่าทำไม เพราะอะกีดะห์ของเขาอัลลอฮ์อยู่บน อัลลอฮ์อยู่ล่าง อัลลอฮ์มีทิศ มันใช้ไม่ได้ อย่าว่าแต่อ่านอัลกุรอานเลย ละหมาดก็ยังใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ทั้งสี่มัซฮับนะ